สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวครับเจ้าตัวปืนไรเฟิลพลังงานจลน์นะครับ ก็เป็นอาวุธที่เล่นยากที่สุดนะครับ อีกหนึ่งอาวุธนะครับ ก็สามารถใช้ได้ใน turn ที่ 3 นะครับ cooldown skill 7 turn นะครับ ก็ เมื่อใช้ฮานะครับ สร้างความเสียหายครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับตาม level skill นะครับ แนะนำว่าเวลาใช้นะครับ ให้ใช้โหมดชาร์จยิงในการเล่นนะครับ เพราะว่ามันให้นะครับ ถ้ายิงแบบปกตินะครับ มันเล่นยากครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ต้อง ใช้มุมสูงนะครับ นี่ครับ mark เลยครับ สามารถใช้ร่วมกับบวก1บวก2ได้นะครับ กด skill ครับ เจนได้ว่าครับ เล่นยากนะครับ ดูครับ นี่เห็นไหม คือมันแรงเลยครับ โอ้โห เล่นโคตรยากเลย ต้องรอให้ skill มัน cooldown แป๊บหนึ่งครับ มันเป็นอาวุธยิงระยะไกลนะครับ สามารถใช้ร่วมกับบวก1บวก2คูณ3ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอามาใช้จริงนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากมากครับ ต้องใช้ เล่นในระยะไกลๆนะครับ เดี๋ยวบินมาก่อนครับ เดี๋ยวรอ skill มาแป๊บหนึ่งครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ แต่สามารถสะสมเพื่อเก็บ status ได้นะครับ เพราะว่ามัน status ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นอาวุธระดับสีม่วงนะครับ อีก3 turn นะครับ มาแล้วครับ กดครับนี่เห็นไหมครับ มันเป็นอาวุธมุมสูงครับ ที่ต้องยิงแรงนะครับ โอ้โห แล้วยิงยังไงเนี่ย ลองดูครับถึงไหมครับ โอ้โห เห็นไหมครับ มันยิงยากครับ เพราะว่าความแรงมันมาที่60แล้วนะครับ670นะครับ ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ สามารถมาจัดฝูงได้นะครับ ก็วิธีหานะครับ ก็ได้จาก Battle Pass เหมือนกันนะครับ และกิจกรรมล่าดาวนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ